อยากให้แฟนไปบอกกับแฟนเก่า ใส่ว่าสังเขาหัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใด คันบ่ได้คิดหยังผัดคือต้องกลับไปเว้ากันไหม คันเป็นน้องไอายสิคือจังไหนหรือว่าไอายหับได้คันน้องเฮ็ดจังสี คันเป็นน้องไอายสิคือจังไหนหรือว่าไอายหับได้ คันน้องเฮ็ดจังสี
อ่านาคขึ้นช้างครับ พลายงาม อ่า พระขึ้นสีดอสิริมงคลนะครับ ตอนนี้พร้อมแห่แล้วครับ คนเยอะมากครับผม
เช็คเช็คทดสอบ เออ โอ้ป่วยท่านระบัดกันนี่ระวังรถไปด้วยครับ อ่ะช่วงนี้ครับผมได้เวลาทำการแสดงนะครับผมของพวกเราทีมงานรถแห่แจ็คคิมซาวกาฬสินธุ์แล้วนะครับ
พร้อมแล้วครับไปกันเลยครับ Let's go
ศิลปินทุกสาขา พาให้สุข คลายความทุกข์ซึมเศร้ายามเศร้าหมอง เสียงดนตรีบรรเลงท่วงทำนอง ขับเสียงร้องเพื่อแฟนแสนสุขใจ พี่น้องเราไทยอีสานพาสื่อต่อ ตามรอยพ่อครูอาจารย์ที่สะสม สืบสายเลือดลูกอีสานบรรพชน เราทุกคนไม่ลืมดินที่เกิดมา
อ่าพร้อมกันหรือยังครับ ไปกันเลย วันนี้พิกัดที่ บ้านดอนดู ตำบลอุ่มเมา อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม พี่น้อง พร้อมกันหรือยัง ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ จวด ยทานครับ
หลวงพ่อองค์ดำลือเรื่อง เมืองฟ้าแดดสงยางโปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมคู่ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อนุโมทนาสาธุบุญกับพ่อนาคด้วยนะครับ
ถิ่นกำเนิดบ้านเกิดทีมงานรถแห่แจ็คคิมซาวกาฬสินธุ์
ประธานรถแห่แจ็คคิมซาวครับผม
บ้านเลขที่หนึ่งสองหมู่หนึ่งตำบลสำราญอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เบอร์โทรติดต่อศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง หก สี่ครับ
ยาวไป
ส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลงครับกับเป่าเนรพงศ์ พร้อมด้วยน้องทิพย์ทิพยมน รวมด้วยทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับหอยฮักแบนมหาสารคาม
ตอนนี้กำลังเดินมุ่งหน้าไปแล้วนะครับ
ขอบพระคุณผู้ประสานงานขอขอบพระคุณเจ้าภาพใหญ่ทั้งสองท่านด้วยก็แล้วกันนะครับร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับนาคเทปวันนี้ ฮึบมี
ป่ามือไว้เลย พุทไว้เลย
ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพดังๆแน่เลย
คนเยอะนะครับผม เอายืนคู่เลยครับยืนคู่หน่อย หล่อมากครับผม นี่แหละครับ คู่หูดูโอครับผม ยินดีให้บริการช้างแห่ครับ ทุกทิศทั่วไทยครับผม ทุกระดับประทับใจครับ มาแล้ว ลูกชายสุดหล่อซุ้ม SRITHAPTHAI ครับผม วันนี้ยินดีให้บริการท่านเจ้าภาพ สนใจติดต่อช้างแห่ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก เก้า ศูนย์ อ่า และอีกหนึ่งเบอร์นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เก้า หก เก้า สี่ หก ห้า สอง นะครับ พ่อไม้นะครับยินดีให้บริการ สง่างามครับ อ่าจับภาพกันนะครับ อ้าวยาวไปครับเออ เออเออเออ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ชาว กาฬสินธุ์ครับผม บ้านดอนดูครับ ตำบลอุ่มเมา จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ยาวไปครับผม
ป้อนพี่น้องฟ้อน
อ้าวขบวนแห่ยาวไปครับวันนี้
ตามไว้ก็แล้วกันนะครับกับพวกเราทีมงานรถแห่แจ็คทีมตากาฬสินธุ์ครับ
โมทนาสาธุบุญครับ
ทางเพจเฟซบุ๊กครับรถแห่แจ็คทีมตากาฬสินธุ์ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีคุณภาพครับวันนี้ทีมงานหอยฮักแบนมหาสารคามครับ
คนเยอะมากครับผม ยิ่งกว่าเทศกาล สงกรานต์ครับ เออฮามากครับผมคู่คู่หูดูโอมาในวันนี้ สุดยอดมากครับ เจ้าของบ้านครับ พ่อเนี่ย เออเออ สุดยอดครับผม ครับ อ้าวยาวไป เออ ยาวไป